สี่คน
โอเคไปไปไปเฮ้ยหนึ่งสองสามอุ้ย
สี่คนไปส่งนักเรียนสองคน
อ้าวเห็นน้องละเห็นน้อง
โอ้ยอย่าอย่าอย่านั่งลูกหล่ะอย่ายันกัน
ไปอย่างกันมึงได้มึงได้ละน้องตื่นมึงได้ละ
มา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  มามามา เอาตัวไปพึ่งก่อน
มึงได้น้องกันละมึงตามันจะไปโรงเรียนได้นี่
มาพี่มาพี่มานั่งพี่พิงมายืนพี่ดุ
จะไปโรงเรียนได้นี่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้หลานนั่งกลางดุ
โอเคโอเค
ไปโรงเรียนได้นี่
เออโอเค
โอเคโอเค
เออนั่งนั่งนั่งเลยลูก
อืม
นั่งกันนั่งกันดุ
จะตีกันจะตีกัน
ไปโรงเรียนได้นี่
โอ้ย
ไปเลย
หืม
ไป
เบิ่งเบิ่งไม่เอาในกระเป๋า
ถึงนอกแน่ลูกถึงนอก
โอ้อ่าเด็กๆเพื่อจะขึ้นรถไล่สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดีก็
ฮัลโหล
สบายดีป้าลุงมือมือคานเลย
ใช่อันนี้ไข่อันนั้นน่ะใช่ผูกคอจะได้ ป้าใส่ให้แน่
จะเชื่อไหม
อยู่ใช่บ่ใช่นะ
น่ะอำถุง
จะเชื่อนะ
ฮะ
บิวเอ้ยจะเชื่อแน่
เออเอ้ยบิวจับเสือแน่พุ่นน่ะบิว
บิวจับแฉน้องพิงแน่ว่าน้องพิงย่านตก
โอ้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 คนเออจับเสือบางหัวรวนไปหาประตูเด้อ
อืม
โอ้โอ้
มือง่ายก็ง่ายมือยากก็สิแหละ
ไปวัดสี่วัดสะวัดห้า
ว่า
ใช่เลย
วันนี้
ให้วิวบอกป้าในอยลูกมวยทางไหน
โอ้ย ที่ว่าอยู่ เห็นว่าลูก
วันนี้นุ่งเครื่องสบายอยู่บ่ขึ้นรถยากวันนี้ล่ะ
ตามเคย
อืม ถึงแล้วลูกถึงแล้วจับใส่
ถึงแล้วป้าชกไปลูก
จับใส่ได้ก็จังเอาข้อเสือลงลูก
ทางหากกระแห้ง อยู่เอ้ย
ตกอีกดิ
อืม
แห้งสามคืนอีกเนาะ
แห้งแล้ว
พอลองบิวมาจักจะโมงบ่เที่ยงคืนบ่
สิบสองโมงตรงเลย
ยินแต่เสียงก็คือมีตู้ลุกมาของน้ำบ่หรือว่านี่ใด
อ่า อ่า
ยินเสียงเอ็มเอ็ม
เอา ว่าบ่ได้มาว่ะเอาหมอนั้นบ่ได้บอกว่าจะแล้วมันบ่ทันได้เบิ่งว่ามันว่าบ่ทันบ่ได้มาหาว่ะ
เย้ สวยแล้ว
ใช่แบบนี้ สวยงามมากเลยเช็ดน้ำตาด้วย
เจ้า
เนี่ย
บูบูตาโล
สิบสองโมงพุ่นน่ะ
<laughs> ระวังเด้อระวังมันหลอกเอ้ยจูเด้อ
แม่เอาจับพิง
บิวได้ยังก็ไปผ่านในครูนี่บิว
เออ
จับเชือพิง
พักในประตูถามมันดู
เชือพิงลูกนี่แม่
บิว ได้ยังไปผ่านในครูมัน
มีเชือพิง
อืมบูบูตาโลเขียวกระไรใช่มึงเนี่ยเสียงอุ้ย
พิงอย่ารู้
เบียน้อง
โอ้โอ้ยน้องก็ดุ
น้องน้องเมื่อยขาได้ลูก
เออมานั่งมานั่งมานั่งใกล้แม่ดูไหม
ไอเดียนน้องยันน้องโอเคน้องเมื่อยขาโอ้ยเมื่อยได้น้องว่ะ
เออน้ำกันดูอ่ะ
เออเพลงกันนะบ่อายืนจะใจสีร่วมกันบ่
เออกอดกันกอดกันพิงจับนี่ดู
เพลงกันพี่น้องกันบ่
เออ
เนาะเจนี่
ตัว
โอ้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 
ไก่ไก่
อ่ะใกล้
ใกล้ใกล้ใกล้
ไก่ไก่
อู้ไก่โอ้
ใกล้ใกล้
ด้วยจะ
ย
ใกล้ใกล้ใกล้
จับเชือก
ไก่
ดึงก้นน้องเลย
ไก่ไก่
เออ
เมียบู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 ตาโลอ่ะอู้ยานเอา
จินนี่
เออจับ
อยู่
มาจินนี่
ไก่
จินนี่เหรอจินนี่วะ
ไปส่งนักเรียนเนาะรายการจะเห็นบ่ข่าวนักเรียนรถไฟใหม่อ่ะ
ไก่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  ไปแล้วไปแล้ว ไก่เร็ว
บ่
อ้าวแต่สงสารเพิ่นชอบ
ไก่เร็ว
อยู่ลาวนี่บ่
ไก่เร็ว
อยู่ไทยรถบัสไฟใหม่นี่รถบัส
ไก่เร็วไปแล้ว
นักเรียนตั้งหลายคนเนาะเสียชีวิตทั้งคู่อีก
ไปแล้ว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 ไก่เร็วไปแล้วไก่เร็ว
ในเฟซในอย่างเป็นแซ่กันแซว
ไป
ตาไปแล้วไก่
เออเออ
เออกลายไปแล้ว
ไก่ไปแล้ว
ไปแล้วลูกไปแล้ว
ถึงเวลาถึงเวลาโชว์กันบัดเลย
ไปแล้ว กาย กายแหละ
รถเผื่อสิเดินลงได้เนาะเด็กน้อยวะ
โอ้
อืมได้
รถรถใหญ่แบบนี้
บอกแก้ดูบอกแก้กินบ่ไรอันนี้เนาะบิวเนาะสาวผู้หายเนาะบิวเนาะ
เอ้ยจูยังไม่ได้กินเลยลูก
เนี่ยเนี่ยเพิ่นมาหายังนะบ่ได้น่ะ
หาเฮ็ดไปจ้ะ
แม่ให้อ่ะ
หาเฮ็ดได้
ถือถือไว้ก่อนดู
แม่ให้ไปกินอ่ะ
โดยใช้ไว้ลูกใช้กระเป๋าแม่ค่ะ
แม่ให้ใช่ไหม
โดยลูก
เด็กวิ่ง
หาเฮ็ด
มามามา
แม่นดิ
ไอ้ถุงยางเรา
เจ๊
เฮ็ดออก
เออเออ
พิง บ่กินลูก
มากินดู
มีงูใหญ่ให้วิวงัวพันเด้
แม่แม่
หนาวิวไอ้นั่นมาจากอันนี้ ไอ้ยังนี่
เช็ดไอ้ยังก็
ไอ้ไอ้ชั่นบ่
ไอ้ชันบ่
ไปมอแล้วบ่
เออ
อาจารย์เชียว
วันพีช
อ่าอาจารย์ตาไปผ่าแต่ลูกเราผู้เดียวผู้น้อยบ่
น้อยนะ
เออคิดว่าผู้
ถือไว้ลูกหล่ะถือไว้ถือไว้
พี่คือว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยสิเด้
ตะกี้ไปทั้งช่องมันไอ้บ่ไป
ไปโรงเรียนน่ะเห็นบ่เรียนน้องบิวนี่
ไอ้บ่ไปบัดนี้เพิ่นไปเรียนมันพีนบัด
นี่น้องตีนตีนตีนถีบเลย
สร้างแล้วเนาะวะ อ้าวรูปใส่เลยน่ะ
เบิ่ง ใส่ก็น้องว่ะ
ลุกเลยตั้งคอให้เลยพวกนี้
ออกมาเที่ยวสองมื้อเลยน้องก็ได้
ก็อยากไปเฮียน
อ่าบางกล้องป้าลุงนะลูก
แม่ เจ๊เจ๊
ไม่ได้แน่น้องอ่ะน้องอาบน้ำมาน้องชาน่ะ
โอ้น้องน้องน้องต้นเขา น้องต้นเขา ทางก็ยากๆเนี่ยใต้หูใต้ตาน้ำเด้อบาลุงเด้อจับกล้องก็ได้
เออจำน้องค่ะลูก
อ่ะอ่ะ
เพื่อทางถนนลูก
ตอนเพิ่นรักกันไปว่าเห็นว่าหูกับท่านน่ะลงมาจะลงเฟซอยู่ทุนวันได้จับมือจับอย่างจูงแขนกันไปเอาขนมเลย
อืม
ด้วยกันลงนี่
อืม
พวกกันรักกันขนาดก้นยังสิดม
มันเอาข้าวเหนียวนะ
เออ เวลาว่ารักกันย่างผ่านกันยังพิษ
แม่จ๋า
เบิ่งเอาน้ำกับท่าน
เออ
จ๋า
อ่าเจตาพี่ปุ้ยนะ อยู่ป่าน่ะ อยู่ป่าเนาะบิวเนาะ เราดิอยู่ป่าเนาะ
จ๋า
อืม
เอาไปลูกเอาไป เอาถือเอาเอาถือกันถือกันหน่อย
บ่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 แพงกันแพงกันแพงกัน
บ่บ่บ่
เดี๋ยวให้กลับแม่รถมันหนัก มันหนักปวดชนเลย
เอ อ
อืมจี้แล้วว่ะ
เด้อ
โอ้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 คักขนาด ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่ทางถนนใหญ่เด้อ
ชู
เด้อ
หอนในเมืองอะไรแบบนี้
ให้น้องในให้น้องใน
แม่
จะหันใจหมูได้วิว
มานั่งนะ
เออให้น้องนี่ให้น้องนี่
วิวน้องคอในลูกล่ะ
ให้น้องในคำแพงคำแพงของแม่คุณลูก
แม่แม่
ปันกันนี่ล่ะนี่ นี่หันใจหมูนี่
อันนี้
หันกุนหันชง
มันจะรูปหน้าน้องกระเดียวมันก็จักว่าตา
ไป
จักว่าตาน้อง
มาทางนี้บาดเนี้ย แพงกันด้วยจุบกันเบิ่งด้วยฮะก่อนที่เขาโรงเรียนนะ
อืม
พิงพิงเอ้ยจุบได้ดอก
ให้กันลูกรักกันรักกันรักกันเออ
อื มสิแม่เห็นคนผู้
พร้อมกัน เอาเจ้าตู้เบรกกันไงเงือบแล้วค่ะ
อยากโยกไอ้แต่ละคนนะ
อืม
เอาแม่ลูก
แม่ลืมได้วิวทางโรงเรียนได้หม่องใดนะ
พิงแต่บอกสบายเด้อพิงเด้อ
นั่ง
ยัง
ท่านฮอดบ่ลูก อืม
อ๋อมันติดกระลายครับนะ
โอ้รถถีบรถล่มเฮ้ยน่ะ ก็ได้เนาะ มันสิมันสินใหญ่ได้มันเนาะ
เป็น
ติดกระลายครับ
เฮ้ย ไอ้ลูก
เดี๋ยววันครูอ่ะเจ้าเจ้าชื่อชิบุกาลักเด้อ
ได้รักกันดิ
จะได้รักแต่ถ้าครูถามว่าคือชื่อชื่อชื่อ
มีนางน้อง
อือฮึ
แมวเรียวแม่
น้องบิว
เออ เอ้บิวนางดง
เอ้ยบิวอย่าเบิ่งทางลูก
เออ
บิวยันลืมน่ะ
ทางบอกประตูเลย
เอ้ยบิวยันลืมทางได้ลูก ใช่ลูกเหาะใช่เลย
นี่
ใช่ลูกแม่นบ่
นี่
อ่า
นี่นี่ บอบอให้ชี้
โอ้กว่าน้องชี้กับพิษเพิ่นอีก
เอาอยู่
นี่
ต้องต้องต้องกันดา
จี้ตาประตูเลยเด้อ
นี่
เออเออเออ
ประตูเรากำลังเชียร์รถทับดิ
ไปดวงนี่ไปดวงนี่
เออ เออไปให้ลูกไป
เออ
ไป
เรืองนะ
เพิ่นยังเป็น
ดวงนี่
เออไฟแดงไฟแดง
ใช่ไปเรืองนะ
เบิ่งในเวลาฉี่น่ะถึกตาประตูเราปะแล้ว
ไปเหลืองไปเหลืองนี่
อืมมึงเนี่ยน่ะมึงเนี่ยเนี่ยเพิ่นนั่งโอเคโอเค
เออเออเออ
มาห้านี้ได้วิวป้าชาปูนะวิวเว้ย
อืมน้ำท่วมหันแล้วน่ะ
อืม
มึงรีวิวลังไปเชี่ยวน่ะเพิ่นไปชงลูกแล้วค่ะ
โอ้ยกำลังไปหลายคน
ไปชงได้กับเมื่อลูกแม่เราก็ได้ ให้ลูก
อืม
ปลาลูกเฮียนน่ะ
หนึ่ง
แรงก็มาเอาเลย
ดึง
หนึ่ง
เอาอยู่ในนี่ลูกเราหายวะน่ะ
อู้ แม่เฮ้ยนาตี
ชาวบ้านเฮาได้
บ้านเฮา
อืม
ไป
อืม ยังว่าลืมเลย
ไปวิว โอ้ตัวกินขนมตัวอิ่ม
ขนมสองสามอันก็อิ่มเหมือนนี่
จะน่ะเอ้ยยังก็บิวอยู่วิดมานะบิว มาแรงเจอกันเด้อมาแรงเจอกับเอ้ยนั่นเด้อเอ้ยบีหลังอองว่าเป็นตู้ห้องนะ นี่น่าหลังอองไม่ตัว
ยบี
<laughs> พวกข่อยก็ได้แต่ว่ายังนะบิว เงินข่อยก็ได้ข่อยเปย์ผู้ชายแต่ว่า ผู้ละห้าร้อยห้าร้อยแล้วบิวก็หัวอะไรบางเสียวแล้ว
ว้าวชื่อหยัง
หมอหวานเด้อเด้อ หมอเอาหวานเด้อ เอาหนึ่งพ่อครูให้ กี่แต่แถวนี้กงมีหลายเลยเนาะ
ไม่รู้อยากอุ้ย
อืม
อืมเปิดอยู่อืมแต่สีเชียวนี่
มันชู มันชู
มาซื้อก็ยังไม่นมเลย
อืมมึงไม่เอ่ยบอกนะบ่ชื่อ
อืม
เนาะเอ่ยจากความ
เขาห้องเลยลูกเด้อเขาห้องเลยน่ะครู่ยังวิวนี่
อ๋อ
นี่
อ๋อคนนี้บอกครูดีนะลูก
อ
อ๋อื
ม ไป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 ชื่อเดินดีกว่า
ต้องตื่นไหม
ยังคือไห้นะ
พี่จ๋า
บ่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  บ่บ่บ่
น้องตื่นนะฮะ
ไปอันนี้คือส่งน้องบิวดี้อยู่โรงเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนบาทนี่ อยากงองแงในน้อยหนึงมานี่
บ่ได้น้อย
<laughs> พิเศษเลยเลย
พิเศษเลยขนมกระถิ่มเลยไหน ว่าโรงเรียนน่ะแกล้งขนมผมเลย กูงงเลย
<laughs> ว่าจะเป็นหยังมันพิแบบย่างพิเศษมานี่
อืม แต่ไป
ใส่ไข่อันยังตัวตีใส่ไข่เลยมานี่
เรา
เราตีเชื่อใครหันหาหน่วยได้หมดนี้
แต่เก่าบ่ได้ยากปานนี้นะ
<laughs> แม่น
ย่างมาแต่เฮือนกับมาพี่ก็ย่างเขาเองเลยแต่เก่า
เอ๊ะ
เอ้ยว่าเด้อเอ้ยว่าเออบิวนี่อู้หายแล้วเด้อหายเออบิวแล้วเด้อ อื้อสิบ่ เอ้ยนี่บ่สนามกีฬา
ตัวเป็นระได้ป่ะ
เติมคงเติมน้ำมันบ่ตัว
อืม มัน
มันมาแล้วเป็นยังเขาหอกเลย
ไม่เคยก็ให้มันคักกันนะ
เออ แม่เพนนะให้บิวนึ่งเพิ่นนะแล้วเพิ่นจะมาสองห่อมาแล้วเห็นเอ้ยเขาหอกเลยแน่เพิ่นนะ น้องนั่นมาฮอดน่ะน้องก็ง่ายตลอดน้องนะยังไปบายจุ๊บๆไปเขาเลยน้องนะ อยู่เฮือนก็ยากแต่มัดผม มาได้มัดผมนี่อยากอยากแลนปุ๊บ
มันในรถก็ได้อันนั้น
นอนแน่เว้ย
มาเต็มนี้
<laughs> จินนี่ จินนี่นอนแล้วปลุกเราแต่เช้าแล้วลูกนอนลูกอะ
โยเอ้ยโตเอาพี่ให้
<laughs> เจนนี่ใหญ่มากนี่เห็ดคือเอื้อยทอดโลดไปชงเฮาเบิดนี่แม่งแน่อันนี้ก็ยังอุ้มน้องไปชงเฮาโลด
น้ำมันใส่เร็ว อืมประตูเติมน้ำมันเลย พันหนึ่งเท่าไรเนาะ
เจ้าก็จะได้ตำเนี่ย ได้มาแล้วก็เอาเอาเงินกีบกันเดี๋ยวจ่ายก่อน
เอาตัวเงิน ได้ จะนี่บ้างระเบิดเลยเออระเบิดใหญ่เลย
นี่กดดันโพดกูจะนี่เอาปลุกแต่เช้าโพด เอาเลย แต่เช้าโพดนะลูกจะนี่วางระเบิดเด้อบัดนี้
อ่ะ ไม่ขึ้นในเวนนะปะ
เอาเลย นอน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  นอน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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ทวนเมื่อแล้วบ่เนาะ
อยู่ในประตูเลยคือกันเดิมกัน ตัวจะหันเข่าอ่ะ
อืมใช่กันเนี่ย
ไปเด้อ เป็นไงในแข่งกันนะ
อยู่คิงไง
อืม เออ
ถ่ายตื่นแบบนี้วีดวีดอ่ะ
เลยเศร้า
ไปกิ้งเงียกันแล้วก็เดียแต่ในแข่งกัน
เศร้าเป็นใหญ่ไปแล้ว
มาแล้วมาแล
อีก้อีกสองมื้อ
ว
<laughs> อาทิตย์นี้อีกสองมื้อ
สองมื้อ
มื้ออื่นนี่ก็ถึงเวลาจ่ายเทอมเพิ่นมารอบนี้สิเท่าไรเนาะ
ชมพู่ล้านหนึ่งจ้ะนี่
ด้านหนึ่งบ่ตึกรอบรอบแรกเท่าไร
จากไปถามรอบแรกเท่าไหร่ ถามได้อ้ายว่าเท่าเท่าไรนะล้านนึงว่ะจะเจ้าจ่ายได้ยังเดือนแรกจ่ายเดือนแรกว่ะ
อืม
อันที่สามป่ะ
มื้อนี่แหละ
อื่น
เออเออเนาะ
ยังดูเออ
กินแม่มบ่
กินแม่มบ่ลูก
โอเคมาห่อเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขายอะไรยังมากินให้มาโคโลแล้วก็มาคาม
ไปกับผู้เพื่อนบัดนี้
ไปเอา <laughs> ไปทางกินนี่ก็นอนรับปุยเลย
แล้วจ้ะ เอาไปบ่ได้กินไปเจอกับผู้เพื่อนบัดนี้
เอาเงินไปใส่เนาะสมอยอยู่นี่
เอาสบาย
ตอนเพิ่นเข้าห้องตอนเพิ่นเข้านั่นบ่ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเพิ่นอยากให้แน่น้อยนึงเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งมื้อเช้านี่เนาะ อ้าถู เอาเงินไปใช้ไปกินบ่ สมอยอยู่สมอยอยู่ ดื้อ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  ฝนก็ตกแล้วไอ้ซักเสื้อนักเรียนให้น้องบิวก็บ่ได้ซักแล้วนี่เนาะ ซักบ่ได้ป้าลุง รับปุยเด้อไปส่งเอื้อยไปโรงเรียนเก่งมากเลย แรกนี่สิบ่ผิดคำสัญญาเพิ่น ให้ ให้ ให้เวียเข้าห้อง
เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้จ้า บายดีอันเก่าแหละเงินท่านได้จบอยู่
เราบอก
เลย ได้ของมาฝากหมกบัว
ไป ไปเห็นคู่แล้วถิ่มขนมแล้ว แม่เลยถิ่มขนมดีใจที่เขาบอกนะ
<laughs> ไปว่าอย่าให้แม่ไปส่งพอแม่ไปส่งแล้วเราให้กลับมา
เออ เรากำลังจะขึ้นรถแล่นมาตามรางอีกจะพูดว่า
ตู้มาไม่ตู้
แต่กูว่าจะพ่อเมื่อแล้วอ่ะแล่นออกมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเงียบกิ๊บไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรียนนั้นเราเอาขนมที่ว่าน้องพิงให้จ้ะ
จะคุยอยู่อะไร อยู่อะไรไปสิ
ไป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 
เดี๋ยวเปิดเวลาเนี่ย
ฮะ
พิงบ่ได้ให้ให้แต่เอื้อย
บ่ ให้แต่เอื้อยที่กันย่างเข้าห้องบายบายไปเอาขนมก็มาเพื่อน้องอันเอ้ยบิวก่อนเราอ่ะมันก็บัดมาเอ้ยบิวย่างบัดได้พระน้ำสาวคู่ไป
โอเคสับปะรุงเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะเดี๋ยววันแรกนี่ได้ไปเอาเพิ่นได้วันแรกนี่
โอ้ยสองมือแล้วนะ
สัญญาติ
สัญญาแหละมีมีคอมเมนต์ <laughs> ปา
เอาเงิน เอาเงิน
โอ้โห
ลุงยังว่าอยู่ว่าผิดคำสัญญาน้องบิวรี่อีกแล้ว
ยังบ่ได้ใช้เลยบ่
ไปแล้ว แปด เออนอนตะเกีย
ระวังระเบิด <laughs> วางระเบิดในรถเลย
นึกไล่กดหลัน
<laughs>
ตาย
นอนเฉย
นอนเฉยไม่ได้โซเล่ยังถ้านอนแต่แข้งสินอนนี่
ข้างในต่างๆเดิมเลยนี่เนาะ
พอกันคลิปหน้ายามตอนแดงเด้อป้าลูกสิเป็นจังใดเนาะวันนี้
เออพี่น้อง
โดยสบายดี <laughs>
เออจะได้สบายดีลูก